ข้อที่ ห้า นะครับ จากสมการเคมีที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ย จงตอบคำถามต่อไปนี้ ห้าจุดหนึ่ง เมื่อผสมเลดทูไนเตรตกับโพแทสเซียมไอโอไดด์จะสังเกตได้อย่างไรว่ามีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้น หลักการสังเกตนะครับ ให้น้องดูที่สถานะนะครับ สารตั้งต้นเนี่ยสถานะเป็น aqueous แล้วก็ aqueous ส่วนสารผลิตภัณฑ์นะครับ สถานะเป็น aqueous กับ solid ครับ สังเกตเนาะ สถานะมันเปลี่ยนไปครับ จาก aqueous กลายเป็น solid solid ตรงนี้เรียกว่าของแข็งนะครับ ซึ่งของแข็งตัวนี้เกิดจากการนำสารละลาย สอง ตัวตรงนี้มาผสมกัน และผลลัพธ์ที่ได้จะเกิดของแข็งขึ้นมา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะกลายเป็นสารละลาย ของแข็งที่เกิดขึ้นมาตรงนี้เขาเรียกว่ามีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งของแข็งตรงนี้เขาเรียกว่าจะมีตะกอนเลดทูไอโอไดด์นะครับ เกิดขึ้น ข้อ ห้าจุดสอง ครับ ขณะที่มีเลดทูไอโอไดด์เกิดขึ้น สี่จุดหกหนึ่ง กรัมเนี่ย ปริมาณของโพแทสเซียมไอโอไดด์จะลดลงกี่โมล เริ่มจากนะครับ ลอกสมการเคมีมาก่อน ให้เราเนี่ยทำการเช็คว่าสมการเนี่ยดุลแล้วหรือยัง พี บี หนึ่ง ตัว พี บี หนึ่ง ตัว เอ็น โอ สาม ทั้งหมด สอง ตัว ทางขวามือเนาะ สอง คูณเข้ากับ เอ็น โอ สาม ตัวนี้ ดุลแล้ว ต่อมา มีโพแทสเซียม สอง ตัว ด้านขวามือก็โพแทสเซียม สอง ตัวเนาะ มีไอโอดีนเนาะ สอง ตัว ทางขวามือก็ สอง ตัว แสดงว่าสมการดุลแล้วนะครับ สิ่งที่โจทย์สนใจคือ เลดทูไอโอไดด์กับโพแทสเซียมไอโอไดด์ไปเน้นตรงนี้ โพแทสเซียมไอโอไดด์แล้วก็เลดทูไอโอไดด์สังเกตเนาะ เลขดุลตรงนี้คือ สอง เลขดุลตรงนี้ก็คือเลขหนึ่งทำการนะครับ แปลงให้เป็นโมลนะครับ ให้หมดเลย เลดทูไอโอไดด์เกิดขึ้น สี่จุดหกหนึ่ง กรัม แปลงเป็นโมลนะครับ จากสูตรเนาะ โมลเท่ากับกรัมหารด้วยมวลโมเลกุลนะ กรัมเนี่ยมีค่าเท่ากับ สี่จุดหกหนึ่ง นะ แล้วก็หารด้วยมวลโมเลกุลนะครับของเลดทูไอโอไดด์เนาะ ประกอบไปด้วย เลดหนึ่งอะตอมไปบวกกับ ไอโอดีนเนาะสองอะตอม เท่ากับ ขอเขียนเป็นผลสำเร็จรูปให้เลยแล้วกันเนาะ เมื่อน้องเอามวลโมเลกุลของ เลดกับไอโอดีนสองอะตอมมาบวกกัน จะได้มวลโมเลกุลเท่ากับ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ กรัมต่อโมล นำไปแทนลงไปตรงนี้ สี่หกหนึ่ง ด้านบนเนาะมันก็คือ สี่หกหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสอง ด้านล่างก็คือ สี่หกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง ตัด สี่หกหนึ่ง เนาะ สิบกำลังลบสอง หรือว่าก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นแหละ นี่คือโมล เป็นโมลของ เลดทูไอโอไดน์เนาะ เขียนลงไปนะครับ ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สังเกตเลขดุล ถ้าเลขดุลตรงนี้คือเลขหนึ่ง จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าเลขดุลของโพแทสเซียมไอโอไดด์เป็นสอง จะต้องได้เป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ ปริมาณของโพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ยจะลดลงกี่โมล ตอบเลยครับ จะลดลง ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล ข้อที่ ห้าจุดสาม จากข้อ สองจุดสอง ถ้าเริ่มต้นปฏิกิริยา จะมีโพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ยมีความเข้มข้น หนึ่ง โมลต่อลิตร ในสารละลายผสม ปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ความเข้มข้นของโพแทสเซียมไอโอไดด์ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเท่าใด วิธีทำนะครับ โจทย์บอกว่าเริ่มต้น จะมีโพแทสเซียมไอโอไดด์เข้มข้น หนึ่ง โมลต่อลิตร โพแทสเซียมไอโอไดด์เริ่มต้นเนาะ หนึ่ง โมลต่อลิตร เราจะเปลี่ยนหน่วยตรงนี้ให้เป็นโมลนะครับ จากสูตรนะครับ โมลมีค่าเท่ากับ ความเข้มข้นให้เป็นตัว M แล้วกันเนาะ คูณด้วยปริมาตรนะครับ ก็คือตัว V ความเข้มข้นนะครับ ก็คือ หนึ่ง โมลต่อลิตร คูณกับปริมาตร โจทย์บอกว่าเป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สังเกตเนาะ หน่วยเป็นโมลต่อลิตร แต่ปริมาตรเป็นมิลลิลิตร เราต้องแปลงปริมาตรมิลลิลิตรตรงนี้ให้เป็นลิตรก่อนนะครับ โดยการ หารด้วย หนึ่งพัน หนึ่งร้อย หาร หนึ่งพัน จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ หน่วยเป็นลิตรนั่นเองนะ เอา ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวนี้ไปคูณเข้าครับ หนึ่งคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล แสดงว่ามีโพแทสเซียมไอโอไดด์เริ่มต้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ตอนที่เกิดปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้ว เกิดปฏิกิริยาเนาะ ในข้อ ห้าจุดสอง เนี่ย มันเกิดโพแทสเซียมไอโอไดด์เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล โจทย์ถามว่าความเข้มข้นของโพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ยเหลือเท่าใด ตอนแรก ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนเกิดปฏิกิริยาลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์สอง จับลบกัน ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด หน่วยเป็นโมล แต่ว่าโจทย์ต้องการความเข้มข้นใช่ไหม หน่วยจะต้องเป็นโมลต่อลิตรนะครับ ถ้าเราอยากได้ความเข้มข้นเนาะ ให้เรานะครับ หารด้วยปริมาตรในข้อ ห้าจุดสาม ก็คือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แปลงเป็นลิตรนะครับ ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตร เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ความเข้มข้นของโพแทสเซียมไอโอไดด์ออกมาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์แปด คือ แปด คูณ สิบ กำลังลบสอง ศูนย์จุดหนึ่ง คือ สิบ กำลังลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สิบ กำลังลบหนึ่ง นำขึ้นไปข้างบนใช่ไหม จะกลายเป็น แปด คูณ สิบ กำลังลบสอง ลบหนึ่ง ขึ้นด้านบนกลายเป็นบวกหนึ่ง เท่ากับ แปด คูณด้วย สิบ กำลังลบสอง บวกหนึ่ง ได้ลบหนึ่ง แปด คูณ สิบ กำลังลบหนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดแปด นะครับ หน่วยเป็นโมลต่อลิตรเนาะ หรือเราจะเขียนว่าโมลาร์ก็ได้ครับ สัญลักษณ์เนาะก็คือ M ตัวใหญ่